พี่แชมป์ดูนั่นดิ เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ พี่แชมป์สงสัยเขาเอารถเขามาชนรถเราแน่เลยอะ โอ้ยพี่ เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้โห เป็นรอยหนักเหมือนกันนะเนี่ย
พี่แชมป์แบบเนี้ยเขาเรียกว่าชนแล้วหนีหรือเปล่าวะ เราโทรแจ้งตำรวจกันเลยดีปะ
โทรเลย
พวกคุณคือเจ้าของรถใช่ไหมครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมต้องรีบไปส่งของผมว่ามันจะเกินเวลาครับ คือมันใกล้ถึงเวลาแล้วครับ ขอโทษจริงๆที่ชนรถคุณนะครับ ผมไม่ระวังเองครับ ผมต้องชดใช้เท่าไหร่ครับ นี่ครับเงิน
ฮะ เงินแค่นี้นะที่คุณจะชดใช้ผม เงินแค่นี้เหรอ อย่ามาตลกหน่อยเลยนะ
งั้นคุณจะให้ผมชดใช้เท่าไหร่ล่ะ ผมยินดีที่จะจ่ายให้คุณ
ผมต้องการเท่าไหร่นะเหรอ
อย่าครับ อย่าทำอะไรผมเลยครับ
ก็ชดใช้แค่นี้แหละ แค่นี้ก็หายกันละ
ฮะ แค่นี้เองอะนะพี่แชมป์
แค่นี้แหละ แค่นี้เขาก็ลำบากพอแล้วล่ะ
อ๋อ ก็ได้ ไปก่อนนะคะ